ลูกหลา
สวัสดีครับจูนไรเดอร์ by หัวดงซิตี้ครับเมื่อนี้ เสาร์วันที่สามมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ บ่าวจูนได้มีโอกาสมา เบิ่งงัวงามอีกคอกหนึ่งครับพี่น้อง นะครับเป็นคอกของ พ่อตุ๋ยเนาะพ่อเนาะ
ครับพ่อตุ๋ย
พ่อตุ๋ยครับพิกัดบ้านกุดซ้วยตำบลคำพระนะครับ
มันสามเอ็มนี่ครับทั้งหลัง
ครับลายอ่าซื้อซื้อมองเพิ่นอยู่นี่ ลานมัน สาม เอ็ม
สามเอ็มพืชผล
พืชผลนะครับเพิ่นรับซื้อมันนำครับก็มีโอกาสได้ขออนุญาตเพิ่นมาถ่ายงัวงามนะเพิ่นเปิดไว้ อ่าหนึ่งโตกับหนึ่งโคมนะพอเนาะ ครับหนึ่งโตหนึ่งโคมนะครับเดี๋ยวบ่าวจูนสิพาไปเบิ่ง เอาโคมนี่ก่อนเลยครับโอ้ยถือใจบ่าวจูนแห้งตัวนี้ นะครับ อันนี้
แม่ลูก
แม่ลูกนะครับแม่ลูกลูกเพิ่นได้ลูกกันตัวใดล่ะพ่อ
นี่ครับลูก ลูกเถอะ
ตัวใหญ่จัก
ลูกนี่ว่าท่านถึงปีครับประมาณเจ็ดเดือนหกเดือนเจ็ดเดือน
จักเดือนล่ะครับเนี่ย ประมาณเจ็ดเดือน เอ่อแม่ สมแล้ว
แม่ผสมโต
ผสมโตไปสองเดือนนะครับ
บามัน
สองสามสองเดือนกว่าแล้วเนาะ
แม่นครับ
ครับผมลูกเพิ่นนี่พ่อหยังเนาะพ่อตัวใดเนี่ยพ่อ
ลูกเพิ่นนี่จับสายไว้เลยเพราะว่าซื้อมา
อ๋อซื้อเพิ่นมานะครับ
ครับบ่ได้ใบก็แม่นซื้อมาก็แม่น <laughs> ว่าจะเอามาเข้าคอก
แตะว่ากะ งัวอายุซ้ำนี่นะครับ ถือว่าใหญ่นะครับโตเถิกเนาะพ่อเนาะ
อนาคตพอพันธุ์
งัวเถิก ครับอนาคตพอพันธุ์เลยงัวตัวนี้สูงร้อยสามสิบกว่าแหละครับ ลูกงัวได้ครับนี่สูงร้อยสามสิบกว่าเดี๋ยวเบื้องด้านข้างก่อนนะครับ
หกเดือนกว่าครับ
หกเดือนกว่าอายุนะครับ หนังย่นย่นผิวแดงนะครับ งามครับข้อนี่ย่น หมายว่าเป็นลายดังแหครับข้อมัน
ลูกตัวที่สองครับ
ครับลูก
ตัวที่สามในท้อง
ลูกตัวที่สองนะครับพอเนาะตัวที่สามอยู่ในท้องสองเดือนกว่าแล้วนะครับ ส่วนแม่เพิ่นนะครับกะ หูประมาณเสมอปากพอดีครับออกคลิปดำนะครับโบด นะครับเครื่องดำนะครับ ขาใหญ่ สูงนะครับ
ร้อยห้าสิบแปดขึ้น
ประมาณร้อยห้าสิบแปดบวกนะพอเนาะเกือบเกือบร้อยหกสิบพุ่นละนะครับ บ่าวจูนผู้หน่อยๆมาอยู่ขาง่วงง่วงใหญ่ว่ามันสร้าง นะครับ ทรงลูกงามครับเต่านมกะ สีเต่างามนะครับให้ลูกงามง่วทรงนี้นะครับ โคมนี่เปิดไปเท่าไรพ่อ
เปิดไว้สิบสามหา
สิบสามห้าแสนสามหมื่น ห้าพัน
ห้าพัน
แสนสามหมื่นห้าพันราคาพอเป็นห้องไว้ครับอัน ฮะ ต่อรองได้ครับต่อรองได้แม่เพิ่นว่าต่อรองได้นะครับหน่อยหลายมาต่อกันเอาบ่ถือใจก็สิลดให้หลายอยู่ <laughs> นะครับอันถ้าแยกนี่แยกบ่พอ
บ่ได้บ่ได้แยกครับบ่ได้แยก
บ่แยกขายพันโคมเลยเนาะ
คือในในตามของผมนี่ ขายให้เอ่อชาวบ้านไปเลี้ยงเพราะว่าเขาบ่ได้เป็นพ่อค้า
ครับครับ ครับผม
เขาเป็นผู้เลี้ยงงัวเพื่อพัฒนาสายพันธุ์
ครับผม
และที่นี่ถ้ามีผู้มักนำเขาก็ แบ่งทั้งแม่ทั้งลูก
ครับโอ
คือว่าบ่อยากแยก้ครับ
อ่าแสนสามหมื่นห้าพัน
ครับ
สำหรับโคมนี่เนาะครับเนาะ
ต่อรองได้
ผู้ใดสนใจกะมาต่อรองครับเดี๋ยวท้ายคลิปสิฝากเบอร์ให้นะครับลูกโอ้ลูกงามครับ บ่าวจูนมักน้ำอยู่โคมนี่ บ่แน่เลยครับเร็วๆเลยครับพี่น้องทาซ่าเดี๋ยวไปอยู่คอกบ่าวจูนมันสิขึ้นราคากว่าเก่าเด้ <laughs> อ่าโอเคครับพ่อเดี๋ยวตัวนี้ อ่าเดี๋ยวเบิ่งอีกรอบนึงนะครับให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกรอบนึงนะครับ
ทกถอนประกันครับ
ครับผมอ่าขาบ่ทกบ่ ถอนเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ขายาวหนอกตรงนะครับประกันนะครับประกันตำหนิเนาะพ่อเนาะ
ประกันซื้อขึ้น ประกันซื้อขึ้นเลยล่ะ
ประกันซื้อขึ้นนะครับประกันตำหนิ โคนหางใหญ่ครับโอ้ยางมาเป็นนางงาม นะครับ โอ้สุดยอดครับตัวนี้ จักสีหาหม่องตีหม่องใดพี่น้องเอ้ยบ่าวจูนหาหม่องตีบ่พอ นะครับ หนังนาซายใหญ่นะพ่อเนาะ
ครับ
ครับผม
ท้ายกว้าง
ถ่ายกว้างครับหมอ
สูงครับ
สูงเป็นแม่พันธุ์นะครับ เห็นว่าเป็นสร้างนึกบ่คิดว่าเป็นงัวนะ <laughs> อ่าโอเคครับพ่ออ่ะอีกตัวหนึ่งนะครับเนาะที่พ่อเพิ่นเปิดไว้
ตัวนี้เป็นชาโลเล่ครับสายเนื้อ
ชาโลชาโลเล่นะครับ หัวโลน โลนธรรมชาติ
บดหัวครับลูกตัวที่สี่ในท้อง
ลูกตัวที่สี่ในท้องนะครับลูกตัว
ห้าเดือนครับผสมซีวาย
ผสมซีไว้ไว้นะครับ
ครับแพทย์โก้
อ๋อเพศโก้คนดังทั้งหัวตะพานนะครับ
ครับผม
อ่า
วันที่หนึ่งมกราผสม
หมอหมอประจำหัวตะพานเลยนะครับ
เทือเดียวจบ
อ่าถ้าแพทย์โก้ผสมให้ก็ถือว่าโอเคนะครับ
ซีวายครับมีใบมีหลอด
หมอมีใบมีหลอดพร้อมหลักฐาน
รับประกัน ประกันทองครับ
อันนั้นเศร้าหรอบ่พ่อ
บ่เศร้าครับคือผู้ใดอยากเศร้าก็เศร้าได้เลยครับเพราะว่าประกันทองครับตัวนี้
พันธุ์นั้นเศร้าเนาะ ครับ ประกันทองน้ำนะครับ
แพทย์โก้รับประกัน
โอ้ ตัวนี้แพทย์โก้รับประกันแล้วนะครับเป็นชาโลเล่เนาะพ่อเนาะ
ชาโลเล่ครับ
ชาโลเล่
เป็นเลือดหาซิบเพราะว่าผสมมันมันเป็นเล่ปากดำ
ครับ ครับเป็นกระทบมาแล้วนะครับเนาะ
แมนครับเพิ่นเลยเอาซีวายใส่
โอ้
ซี วาย ศูนย์เก้าหกครับ
ครับผม ซี วาย ศูนย์ เก้า หก นะครับ
พันบาทแพทย์โก้
เอ่อแพทย์โก้เพิ่นผสมให้อ่าเป็นหัวโลนธรรมชาติเนาะพ่อเนาะ
ครับ
หัวโลนธรรมชาตินะครับ หนังหนาซาใหญ่ครับคนนี้แข้งขาใหญ่ครับ แข้งขาใหญ่
ตัวนี้แบ่งพี่แบ่งน้องไปเลี้ยงอยู่ถ้ามีผู้อยากพัฒนาสาย
ครับแบ่งพี่ แจ้งว่าราคาแบ่งหนีบ่แพงแม่นบ่พ่อ
ตัวนี้ถ้ามีผู้มักน้ำอยากไปพัฒนาต่อ
ครับ
พ่อแบ่งให้อยู่สามหมื่นเก้าพันหาครับ
สามหมื่นเก้าพัน ห้าร้อยบาท
ห้าร้อย ครับต่อรองได้นิดนึง
นะครับราคาห้องเพิ่นเพิ่นห้องไว้ซ้ำนี่นะครับเออ
ประกันทอง
ประกันทองสี่เดือนเนาะทอง
ครับ
ซี วาย ศูนย์ เก้า หกเพิ่นเฮ็ดไปเรียบร้อยแล้ว
มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนาเต็มหาเดือนครับ
ห้าเดือนห้าเดือนนี้
ผสมวันที่หนึ่งมกรา
โอ้ห้าเดือนนี้นะครับ ตัวนี้สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยสี่เดือนกว่าๆพี่น้องประกันทองเลยครับเออ งัวกะ ถือว่า ใหญ่นะครับตัวนี้ เป็น ถ้าไปคุ้นอีกนิดนึงนะครับ อ้วนตุ๊บ นะครับเป็นลูกกระทบมาเนาะผสมมาแล้วนะครับ เลือดห้าสิบงัวตัวนี้ถือว่างามครับพี่น้อง งามนะครับสำหรับไผถามแอร์พันธุ์
แม่พันธุ์ครับตัวนี้
ครับ โอ้ยอยากเห็นลูกเด้
ลูกมันผมขายไปแล้ว
นะครับ ครับ
ลูกมันเพิ่นเอาไปขุน
บ่แน่ดอกครับงัวตัวนี้อาจสิไปอยู่ใกล้ๆบ่าวจูนก็ได้ครับเพราะว่างามแห้งนะครับแต่ลูกซี่ว่ายพร้อมออกมานี่คงสิ
ได้สามหมื่นกว่า น่าจะเป็นสีแดง
โอ้ ครับ น่าจะเป็นสีแดงสั่นพอเพิ่นว่าอันผสมบ่ได้บ่ได้แยกเพศเนาะ
แม่ บ่ได้แยกเลยครับพันหนึ่ง
บ่ได้แยกเพศพันหนึ่งอ๋อหลอดละพันนะครับบ่ได้แยกเพศนะครับ
เพราะว่าตอนนี้มันมันมาเป็นพันหาแล้วครับซีไว้
อืม ครับผมซื้อตัวเดียวซ้ำได้สองตัว นะครับ
ซ้ำได้สองตัวครับ
รับประกันนะครับ อ่าพี่น้องผู้ใดสนใจนะครับ อ่าเบอร์ติดต่อมีบ่พ่อ
มีครับมี
เบอร์เบอร์หยังครับพ่อ
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
สองเจ็ดสองแปด
สองเจ็ดสองแปด
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
ครับ
นะครับอ่าพ่อตุ๋ยพ่อตุ๋ยนะครับ
พอตุ๋ย พอตุ๋ยล้านมั่นครับ
พ่อตุ๋ยล้านมั่นอ่า
บ้านกุดช่วย
สามเอ็มพืชผลนะครับพิกัดบันกุดซ้วยครับอ่าถามมานะครับมันสิอยู่อยู่ระหว่างบันกุดซ้วยกับบันโนนน้ำแทงครับพี่น้อง มาเบิ่งได้นะครับ แต่ว่าเมื่อกี้คุณแม่เพิ่นบอกว่ามีแม่หนึ่ง อยู่ในคอกนะครับ เพิ่นตั้งราคาไว้ บ่าวจูนท่านนี่ย่างไปเบิ่งอยู่นะครับเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเบิ่ง อ่าอันสิเพิ่มมือซื้อเลยครับเพิ่นตั้งราคาไว้เพราะว่ามี
เบิ่งตัวนี้ก้อนก็ได้แม่เพื่อนนี่
มีคนมาให้เพิ่นแล้วนะครับแต่ว่า ท่านท่านนี่ท่านนี่ถือใจกันนะครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับตัวใดเนาะแม่พามาสี่ให้เบิ่งแน่ครับ
สาวหลาแม่ลูกสาวหลา
ลูกลูกเสาหลาเพิ่นนะครับตอนนี้งัวแม่เพิ่นมีอยู่ประมาณสิบ สิบโตนะแม่เนาะ อันนี้ก็เล่งามๆครับ
ตัว
เขา
แม่บอก
นี้ท้องเดือดสั้น
โค้งแม่บอกแม่หลวงเพิ่นนะครับ
ลูกลูกเดอะสั้น
ลูกเดอสั้นครับเดี๋ยวนี้
ท้องในท้องในท้อง
ในท้องตอนลูกเดอสั้นนะครับได้ยักโตได้ยักเดือนแล้วแม่
แม่น
ห้องหกเดือน
ลูกเดอสั้น
หกเดือนค่ะหก
ครับตัวนี้
หกเดือนมุ้ยเอายังให้กินคือนั่นงัวคืออ้วนคือพี่เด้อพ่อ
อ๋อ ตัวนี้ผมใส่อาหารครับบัดที่นี่ในในในอาหารผมซื้อมาเลี้ยงงัวแล้วก็มาแบ่งพี่น้องเกษตรกรกินพร้อมถ้าผู้ใดสนใจอาหาร
อ๋อ อ่ะ ครับ
ปรึกษาพ่อตุ้ยได้เลยครับ
อาหารคนบ่พ่อ
อาหารคนครับ
โอ
แล้วก็วิธีการเลี้ยงเขาเลี้ยงแบบใด
้
เขาเลี้ยงแบบง่ายๆครับเขาบ่ต้องไปซีเรียสเรื่องหญ้าหลาย
ครับ อ๋อนี่เป็น
เขากินอาหารเช้าโลแลงโล
ครับแบบแบบนี้แม่นบ่ครับอืม
กับเฟื่องกับน้ำ ครับนี่นี่คือตัวที่ให้กินอยู่ตอนนี้
ตัวนี้คือที่พ่อซื้อมาใส่เอง
แมน
แม่
ครับผมแต่ว่าถ้า
ใส่เองในฟาร์มแล้วก็แบ่งขายให้หมู่น้ำ
ครับถ้าผู้ใดสนใจก็มามาถามมาไทยกันได้แม่นบ่ครับ โอ้งัวเพิ่น ตัวนี้บ่ครับ
นี่แหละนี่แหละ สาวน้อยร้อยล้านแม่น
สาวน้อยร้อยล้านโอ้ยสีแม่
อนาคต
อายุเพิ่นจักเดือนละแม่ตัวนี้
หนึ่งปีกับยี่สิบวัน
ปีหนึ่ง
ปีก็ยี่สิบมื้อ
แมนค่ะ
โอ
ลูก้หักนี่จำหอดมือได้
ปีกับยี่สิบวัน
สุดยอดเสียงว่าฮักแห้งครับจำฮอดมือได้
ลูกดีบีหนึ่งทับสองหนึ่งหนึ่ง
ลูกดีบี
รูปดีบี
ทับสองหนึ่งหนึ่ง
โอ้ย
นี่คือแม่เพิ่น
อ๋อมามาจากแม่นี่
แมน
โอ้แม่นี่บ่าวจูนเห็นสะดุดตาแต่ทีแรกแล้วครับพี่น้อง
นี่แหละแม่ของเพิ่น
ตอนนี้ ซี วาย หกเดือนครับในท้อง
เอ แม่ที่เพิ่นเปิดไว้บางหันเนาะ โอ้บ่แม่นบ่แม่น
บ่บ่บ่
ตัวนี้บ่ได้เปิดตัวนี้บ่ได้เปิด
บ่ ตัวนี้บ่เปิดตัวนี้แม่
ตัวนี้แม่แม่ของแม่ของสาวนี่ครับพี่น้องแต่ว่าลูกเพิ่นพ่อเพิ่นดีบี
แม่ละ แมน แมน
ครับผม ตัวนี้โอ้เบิ่งเด้ออันนั้น เบิ่งก่อนนะพี่น้อง กะโหลกใหญ่นะครับ กะโหลกใหญ่ หูงามครับเสมอปากพอดีพอดีพี่น้อง
เขาธรรมชาติเขาว่าได้ขุด
คลิปเขาดำ ครับเขาธรรมชาติบ่ได้เฮ็ดหยังนะครับอันนั้นเรื่องเฮ็ดเขานี่ถ้าบ่เฮ็ดมันก็ได้ราคาอยู่ดอกแต่ว่าบางทีก็เหลือโตนเนาะแม่เนาะ
แมน
เอา
เหลือ
แมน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 
เฮาเลี้ยง
โตนงัว
แมน
นะครับก็แล้วแต่ผู้มักนะครับหนังหนาซาใหญ่พี่น้อง
ตัวนี้ ตัวนี้ทองทอง
อันนี้ทายในคอกเด้อครับเพิ่นบ่ได้
ตัวนี้เลือดเกือบร้อยนี่
นั่นเพราะว่า มีคนมาเว้ากับแม่เพิ่นไปแล้วนะครับมาขอขอมันไปแล้ว เออ
ของมันไปแล้วแต่ว่าให้ตกลงกันดอก
กะ เออถ้ามันถ้ามันบ่มีมือแต่งเฮากะมาเอาใหม่ครับเฮามาแต่งเลยเฮาบ่ต้องมันนะครับ <laughs> เออ
ว่าหูมองเอาอยู่ดี
เออฮู้มองสิเอาอยู่นะครับ ขาใหญ่ครับพี่น้องแข้งขาใหญ่เม็ดสีงามกิ๊บเลยครับแดงแดงแสบตาเลยแหละนะครับ แดงแสบตาเลยนะครับเม็ดบักขามโค่นขาใหญ่นะครับ อันนี้เบิ่งในขอกเด้อเพราะว่าเพิ่นมันไปแล้วเพิ่นบ่ให้เบิ่งข้างในนะครับมัน สิเสียราคาเจ้าสาวเพิ่นว่า <laughs> ปีกับอีกยี่สิบมื้อ
ครับ
โอ้
ยี่สิบหมื่น
สุดยอดครับง่วงหูพร้อมใบเกิดก็มีนะครับ รับประกันมีมีใบเรียบร้อยเนาะพอเนาะ
นี่ครับนี่
ครับสุดยอดสุดยอด
นี่แหละแม่เพิ่นตัวนี้แหละ
อัน เป็นตา แจ้งค่าดองให้พี่ให้น้องฟังได้บ่แม่ บอกตัวเลขได้บ่ค่าดองเพิ่น
คันบอกตัวเลขก็ประมาณสิบสามครับ
สิบสามนะครับ
แสนแสนสาม
แสนสามหมื่นนะครับอันนี้คือราคาเพิ่นห้องไว้
บอกสุบาทดอก
นะครับราคาเพิ่นห้องไว้ อันนั้น พ่อตุ้ยเพิ่นมักกินเหล้ากินเบียร์บ่เนาะ
ของแท้
ของแท้
<laughs> ของ อ่าไผไผอยากมา
เออ
ขอลูกสาวเพิ่นกะเอามาสักลังนะครับเอามานำเลยเออกับแก้ม
พอมาน้ำเลยพอมาน้ำได้อยู่แค่
กับแก้มมาพร้อมนะครับ อันนี้ก็เป็นแม่ชาโลเล่เนาะ
ชาโลเล่
เดี๋ยวเราเล่เลือดสูงครับตัวนี้
ชาโลเล่
ตัวนี้
ใส่
เลือด
เลือดสูง
เลือดนอกสองพันห้า
เลือดสูงนะครับเนาะอุ้ยแข้งขาใหญ่
ในท้องนี่เป็นอีเฟลครับ
ในท้องเย็นนี่สมอีเฟลไว้
สมอีเฟลไว้เด็กเดือนละแม่
หกเดือนคือกัน
หกเดือนคือกัน
หกเดือนแล้วโอ
แมนไล่ๆกันเลยนี่
้ย สุดยอดเลยครับ เพิ่นเลี้ยงงัวนี่ถือว่าเลี้ยงดีครับของนี่อาหารการกินนี่อุดมสมบูรณ์ครับ แต่ละโตนี่ไม่ตัวใหญ่ๆนะครับ หนังหนาซาใหญ่ขาใหญ่แม่บอก
เอาเฮ็ดแม่บอกเขาก็ต้องหาแม่ใหญ่มาเฮ็ด
ครับแม่บอกแม่พันธุ์เพิ่นอันนี้ให้เบิ่งซื่อๆเด้อครับเพิ่นบ่เปิดเด้อแม่นี่ นะครับ อันอัน แม่สาวน้อยนี่มี คู่หมันแล้วนะครับแต่ว่าถ้ามันบ่มีมือแต่งกะ เตรียมโตเลยครับ เต <laughs> รียมตัวมาหาเพิ่นเลยนะครับงามคักครับผู้นี้ ครับ อ่านี่แม่หลวงเพิ่นนะครับแม่รักแม่หลวง
แม่รักแม่กอก
แม่ขอกเพิ่นนะครับอันนี้
แม่ผลิตลูกตัวนี้
ให้ลูกมาแล้วจักจักโตฮะ
สามครับ
สามนะครับเนี่ย
ตัวซีในท้อง
ตัวสามในท้องแล้วเนาะ
ตัวสี่ในท้อง สามหรือสี่
น่าจะเป็นตัวที่สามในท้องเพราะว่าซื้อติดมาตัวหนึ่งแล้วเมื่อใดตัวนี้
ซื้อติดมาตัวหนึ่งแล้วก็มาออกอีกมีห้ามอีกตัวหนึ่งเป็นสองแล้วนี่ตัว
เออ
เออสามในท้อง
สามอยู่ในท้อง
สามในท้องครับ
ผสมยังไงกับครับตัวสามนี่
ซี วาย ศูนย์กับหกครับ
ซี วาย ศูนย์เก้าหกคือกัน
แทบแทบโก้เลย
แพทย์โก้นะครับอืมอีกแล้วครับท่าน
อีกแล้วค่ะท่านหมอประจำฟาร์ม
เออแพทย์ใหญ่ประจำอำเภอหัวตะพานนะครับ
ประจำฟาร์ม
แพทย์โก้ประจำฟาร์มพร้อมนะครับ ต่อไปก็อาจจะอยู่เป็นแพทย์ประจำฟาร์มบ่าวจูนคือกันนะครับแพทย์โก้ <laughs> นะครับ ซี วาย ศูนย์เก้าหก นะครับอุ้ยงามครับแม่นี่ สมนะครับสมเป็นแม่แม่หลวงแม่บอกเพิ่นเนาะครับเนาะเออแม่ขอกแม่พญาบอกง่ายๆซะนะครับ
แม่พญาครับตัวนี้
เออคุ้มฟูงเลยครับตัวนี้
คุ้มหู
<laughs> โอ้สุดยอดครับ ขาใหญ่นะครับ หูงามนะครับ
ตัวนี้เดอะซันครับในท้อง
ในท้องเป็นเดอร์สั้นนะครับเบิ่งอีกรอบนึงย้อนว่าบ่าวจูนมักน้ำครับตัวนี้
เดอะซัน
ชาโลเล่แม่ ย่าวานรถไฟพี่น้องเอ้ยวงตีละลำโตย่าวานรถไฟ
เลือดประมาณเจ็ดสิบ น้ำหนักประมาณเจ็ดร้อยกว่าครับตัวนี้
จากจากหัวถึงหางสิสองเมตรเตินอยู่ครับ <laughs> คิดว่า <laughs> จากตรงเขาถึงหางนี่ครับบ่แม่นปลายหางนี่พี่น้อง ถึงอันโค่นหางนะครับผมว่าสิสองเมตรอยู่ดอกงัวตัวนี้ <laughs> สองเมตรกว่านะครับชาโลเล่งามๆนะครับอ่าสำหรับพี่น้องที่สนใจนะครับมันพ่อฝากเบอร์อีกอีกสักเครื่องนึงเลยครับ
เดี๋ยวเอาเบอร์แม่บ้าน
อ่าเบอร์คุณแม่ก็ได้นะครับเนาะ
เดี๋ยวมาเบิ่งตัวนี้น้ำนี่เลย
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์ เก้า หก
เจ็ดสี่หนึ่ง
เจ็ด สี่ หนึ่ง
สองแปดเจ็ดห้า
สอง แปด เจ็ด ห้า นะครับ
แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์ เก้า ศูนย์
สองเจ็ดสองแปด
สองเจ็ด
สอง เจ็ด สอง แปด
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์ เก้า ห้า นะครับ
จ้ะ
นี่มาเบิ่งนาง
เออ
พอตุ้ยแม่เพ่น
ซาให้แน่นี่
เออ
ตัวนี้นางซานี่
นางซาแนวใดเนาะพ่อ
คำว่านางซาคือเพิ่นผู้งามเพิ่นเป็นงัวหางแง่ครับก็หางให้ญ่
เป็นผู้งาม โอ สาวซาสาวลือเนาะ
ครับทายดีตอนนี้ท้องอยู่ที่หาเดือนครับ
อืม ท้องหาเดือนแล้วนะครับ
ครับงัวผสมโตบ้านดงบัง
อ่างเก็บกา
อืม
ลูกดีตัวนี้เป็นงัวแม่สาว
ครับ งัวแม่สาว
อายุสามปี
โค่นขาใหญ่นะครับ
ครับ น้ำนม
นม
นมหาครับ
นมหาเต้าบ่
ครับนมติงหา
นมติงหานะครับ
นมมาแล้วครับสินนมไปแล้ว
อืม ครับ
ท้องร้อยเปอร์เซ็นต์ครับตัวนี้
อ๋อ
มาเบิ่งกอกหางนะครับ
อยากให้เบิ่ง
งัวหางแง่
มีดีมีดี
กกหาง
ตัวนี้จะ
มีดีที่กกหางวะนี่
เออ
งัวงัวตัวนี้จะเบิดน้ำมัน้อีกเป็นถังกะหาบ่พอครับ
โอ ครับโอ้
มันหาจากหายากจังน้อย
อันนั้น
เป็นแม่สาวครับ
พ่อลอง พ่อลองเอาแขนไปไปทาบเบิ่งกันนะ ว่าแขนคนใหญ่แล้ว น้อยน้อยเขาหางครับ <laughs> เพิ่นบ่เปิดบ่นอแม่นี่นอ
แม่นี่ว่าจะเบิ่งลูกซะก่อนครับเพราะว่าเฮาเฮาเลี้ยงผลิตลูกเฮาก็จะเบิ่งลูกนำถ้าเปิดเบิดสุโตเลี้ยวมาคอกว่างอ้าวมันย่ำปัญหาเขามันหาเขายากครับ
โอ้ ครับครับครับ ครับผม เออเออ เออ เออลมพัดมาใบไม้ทับอันคอกเบิดตี <laughs> ครับอันนั้น
คอกน้อยๆคอกบ้านๆแล้วครับเฮาก็หัดเลี้ยง
ครับผม ครับสำหรับสำหรับคลิปนี้กะขอไว้สำนีก่อนพี่น้องเดี๋ยวบ่าวจูนจินปลออีพอเพิ่นก่อนนะครับ หาค่าดองกันบาทนี้สิได้บอกกันถึกนะครับกะคือเก่าแล้วครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บ่าวจูนนะครับช่องจูนไรเดอร์ by ฮุนดงซิตี้นะครับสิได้เป็นกำลังใจให้บ่าวจูนหาเบิงง่วงงามๆนะครับไทยให้พี่ให้น้องได้เบิงนะครับสำหรับคลิปนี้กะ ขอบคุณหลายๆแล้วก็สวัสดีครับ โอ้งามคักงามคัก